พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่าแล้วครับ ช่อง Phai and หำโอนะครับนะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไปโดนนะครับ ผมเพราะว่าช่วงนี้ก็สิหมดหน้าหนาวแล้วล่ะครับ แล้วก็เข้า หน้าร้อนนะครับอย่างเป็นทางการเลย มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 3นะครับเนาะวันที่ 3 เดือน 3 พ.ศ. 2565นะครับผม มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งธนู หรือว่าสนูนะครับสิใส่วาล์วนะครับ เป็นคันบักใหญ่เลยครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดเลยนะครับผมว่าเป็นจังได นะครับ ตัวนี้ใบที่อยู่12นะครับ นี่นะครับพี่น้อง 12 ใบยาว668แล้วก็คัน270นะครับเนี่ยครับ เป็นใบพลาสติก 12 มิลนะครับ หัว เป็นหัวกาวเด้อครับผม ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้แต่โดนนั่นแหละบ่เคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ นะครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะครับเนาะ ว่างๆอยู่ร้านนะครับ ผมนี่ครับเป็นหัวกาวแท่งเด้อครับนี่บ่ได้เฮ็ดเป็นหัวหวายเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วนะครับ ผมคันก็เป็นคันเสริมครับ เนี่ยครับผมคันเสริมเพราะว่ามันคันยาว คัน270นะครับ ซึ่ง มันก็บ่ได้ หาง่ายนะครับเนาะมันอาจสิอ่อนก็เลยเสริมให้มันแข็งนะครับ ผมนะครับเดี๋ยวสิมาแจ้งให้พี่น้องฟังนะครับว่ามันดังเป็นจังไดนะครับ ผม เดี๋ยวมาลองฟังเลยครับพี่น้องไอ้ต้องแจ้งทั้งเก้าอี้นะครับ เพราะว่า คันมันใหญ่ครับผม เดี๋ยวฟังเลยนะครับผม ปานแข้งกัน มันสิออกเนิ่นๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาฟังเสียงใกล้ๆดีกว่านะครับเนาะ ว่ามันสิดังเป็นจังได นะครับผม เสียงมันสิออกเนิ่นๆจักหน่อยเพราะว่าคันมันใหญ่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นเก้าอี้ก่อนเด้อครับ เพราะว่า มันใหญ่ เดี๋ยวลองฟังเด้อพี่น้องเด้อ เสียงมันก็สิออกเยินๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่า มันเป็นคันใหญ่เนาะครับเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ จริงๆธนูอันนี้ผมว่าเฮ็ดใส่วาว5เมตร80นะครับผมนี่ครับที่อยู่เทิงฟ้านี่ครับ แต่ว่า ใส่แล้วผมลองใส่แล้ว แต่ว่ามันหนักหัวก็เลยเอาออกนะครับ ผมช่วงที่ผมแล่นนะครับเนาะช่วงที่มีลมแห้งๆ นะครับ ผมนี่นะครับเป็นสนูใหญ่นะครับ จังใดก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ